เปิดหน้าที่61นะครับเมื่อวานเราได้ข้อ6วันนี้เราจะต่อในส่วนที่เป็นเลขยกกำลัง ในหน้าที่61หนาวมากไหมย้ายที่ได้นะครับน้องไปนั่งใต้แอร์ได้นะเพราะเดี๋ยวน้องจะไม่สบาย ไปนั่งด้านหลังใต้แอร์ดีไหม ย้ายได้นะ ใครหนาวไปนั่งใต้แอร์นะครับ น้องครับ ทีนี้เรามาดูข้อ7นะครับ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ น้องๆครับคุณสมบัติ ตรงนี้นะครับ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองน้องเรียนแล้วตอนเทอมแรกนะครับว่ายกกำลังสองคือคูณกัน2ตัวเพราะฉะนั้น A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยคือ A บวก B คูณกับ A บวก B แต่เมื่อวานน้องเรียนแล้วนะครับในเรื่องการคูณพหุนาม หลักการคูณพหุนามมีหลักการว่าให้เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้ง คูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณ น้องๆครับถ้าพี่เอา A ไปคูณ A มันจะได้ A กำลังสอง น้องๆครับถ้าพี่เอา A ไปคูณกับ B มันจะได้บวก AB น้องๆครับถ้าเอา B ไปคูณ A มันจะได้บวก BA หรือบวก AB ก็ได้นะครับเหมือนกัน บวก BA กับบวก AB เหมือนกัน บวก BA กับบวก AB เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ B คูณ A ก็ได้ BA หรือ AB ก็ได้ B คูณ B ได้ B กำลังสอง น้องๆครับ AB บวก AB เราเรียนแล้วว่ามันเรียกว่าพจน์ที่คล้ายกันคำตอบข้อนี้จึงตอบ A กำลังสองบวก AB บวก AB ได้ AB บวก AB ได้ 2AB แล้วบวกด้วย B กำลังสอง จบครับ ต่อไปนะครับข้อที่8 A บวก B บวก C ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ น้องครับ A บวก B บวก C ทั้งหมดยกกำลังสอง ความหมายคือ A บวก B บวก C คูณกัน2เล็บ เตรียมตัวครับเจ้าของร้านบายใจ A บวก B บวก C คูณด้วย A บวก B บวก C พี่มาเคยเห็นนะครับร้านบายใจ
ร้านอะไรพี่
ร้านบายใจ
มันเป็นร้านอะไรครับ ไม่ รู้จัก
ร้านกาแฟเป็นร้านกาแฟ
อยู่ตรงไหน
พี่มาศเลี้ยวขวาริมคลองเชเวเซ็นเตอร์ครับแล้วพี่มาศก็ตรงไป แล้วก็เห็นแล้วครับเห็นป้ายบายใจแล้วครับอยู่ใกล้ๆชเวนี่เอง นะครับเจ้าของร้านนั่งอยู่ น้องครับเตรียมตัวนะ1 2 3ไม่ต้องไปฉลามขึ้นบกนะ น้องครับ1 2 3ตัวตั้งเนี่ยมี3พจน์ตัวคูณก็มี3พจน์ให้เราเอาแต่ละพจน์ของตัวตั้ง คูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณ แบบนี้ครับ แบบนี้น้องเยอะมากเลย มันจะออกมาทั้งหมด9พจน์9พจน์9พจน์ เอาพร้อมนะ9พจน์มีอะไรบ้างพร้อม น้องครับเอา a ไปคูณ a มันจะได้ a กำลังสอง น้องครับเอา a ไปคูณ b มันจะได้บวก ab น้องอาร์ตพร้อมสุพนัท น้องอาร์ตเอา a ไปคูณ c มันก็ได้ ac ต่อไปน้องอาร์ตทีนี้น้องอาร์ตเอาพจน์ที่2ไปคูณบ้าง b ไปคูณ a มันได้อะไรครับ b ไปคูณ a ก็ได้ ab นั่นแหละหรือ ba ก็ได้ ต่อไป เอา b ไปคูณ b ได้อะไรครับ เอา b ไปคูณ b ครับเด็กสาธิต b คูณ b ได้ b กำลังสองเก่งมากครับเด็กสาธิต b คูณ c ได้อะไรครับ เก่งมากครับเด็กสะเดา BC ถูกต้อง ต่อไปครับทีนี้เอา c ไปคูณบ้าง c คูณ a ได้อะไรครับ CA หรือ AC เก่งมากครับเด็กลานไซ ต่อไปครับเอา c ไปคูณ b ครับ c คูณ b ได้อะไรครับได้ BC เก่งมากครับเด็กสตูล ต่อไปครับเอา c ไปคูณ c ครับ c คูณ c ได้ c กำลังสองเก่งมากครับเด็กเรียนพล น้องครับแค่นี้มันมีพจน์ที่คล้ายกันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเขียนพจน์ที่ไม่คล้ายกันเนี่ยเรียงมาข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวพจน์ที่คล้ายกันพี่จะนำมาบวกกัน น้องครับพี่ขอเอา a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองขึ้นมา a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวก c กำลังสองแค่นี้พี่จะเริ่มดูแล้วครับว่าคนไหนคล้ายกัน พอ ab ไปบวก ab โอ้ ได้เลยครับ 2ab น้องครับ ac ไปบวก ac เอาได้ละ 2ac ต่อไปครับ bc ไปบวก bc เอา ได้เลยครับบวก 2bc นี่คือคำตอบครับ ต่อไปข้อ 9 ครับ3วงเล็บคูณกันทำยังไง เราก็ต้องเอา2เล็บมาคูณกันก่อน และได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยไปคูณกับ 3x ลบ 1นะครับ น้องๆครับข้อ9ข้อ10พี่น้องทำเองละ เปิดหน้าต่อไปครับหน้า62พี่จะสอนการตั้งคูณพหุนาม แล้วเดี๋ยวพี่จะไปสอนการหารพหุนามซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้าย นะครับของเรื่องพหุนามและเดี๋ยวไปเรื่องพูดดับไปกราฟอีกนะครับ เปิดหน้าต่อไปหน้าที่62นะครับเตรียมตัว ข้อที่2นะครับ 5x ลบด้วย6คูณด้วย 3x ลบด้วย2น้องๆครับ เขาเรียกว่าตัวตั้งมี2พจน์ ตัวคูณมี2พจน์ ให้นำนะครับแต่ละพจน์ของตัวตั้ง โทษทีนะครับแต่ละพจน์ของตัวคูณไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวตั้งแบบนี้ น้องพร้อมลบ2คูณลบ6ได้อะไรครับลบ2คูณลบ6บวกหรือลบครับบวกลบ2คูณลบ6ได้บวกเท่าไหร่ครับ12ลบ2ไปคูณ 5x ได้ลบ 10x น้องเข็มไม่เอาชีทมาเอา มาไหมไม่มาใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หาชีทให้เพื่อนว่ามีไหม มีไหมมีมีไหมมี มีหรือไม่มี อ่ะลองทำครับ มีไหมมีมีไหมมี มีไหมมีไหม ไปฟังก่อนเพลงมีไม่มี ผมก็ลองไง มีไหมมีมีไหมมี อ๋อนี่มันดูไม่ดู รับ อ๋อมีเว้ย มีไว้ อ่ะเอาของพี่ไปดูก่อน อ่ะพร้อมครับน้องครับพร้อมจัด พร้อม น้องครับขั้นตอนต่อไป ให้น้องเอาพจน์แรกของตัวตั้ง โทษทีครับพจน์แรกของตัวคูณไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวตั้ง ฟังนะ 3x คูณลบ6ได้อะไรฮะ3คูณลบ6ได้ลบ18มันก็จะกลายเป็นลบ 18x เราจึงต้องตั้งให้ตรงกับลบ 10x อย่าไปตั้งให้ตรงกับ12ผิด ต่อไปน้องเกอร์ 3x คูณ 5x 5 3 เท่าไหร่ 15 x คูณ x ได้ x กำลัง2เอามาบวกกัน0บวกด้วย 15x กำลัง2ก็ได้ 15x กำลัง2เหมือนเดิม ลบ10ไปบวกกับลบ18ติดลบมากขึ้นเป็นลบ เท่าไหร่ลบ 28x ต่อไป12บวก0ได้12เรียบร้อย โรงเรียนจีน ต่อไปข้อ3อ่ะลองทำดู ทำความเข้าใจครับเด็กสาธิต